ปังปิ้งไส้ทะลัก ปังปิ้งไส้ลอดช่องน้ำกะทิ อร่อยมาก การทำไส้ใช้แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพด น้ำกะทิ คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด สูตรป้าเขียนไว้ให้แล้วใต้คลิปนะ ใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือ ตั้งไฟ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมข้นเดือด พอข้นเดือดแล้วปิดเตา ใส่เนย คนจนกระทั่งเนยละลายหมด ใส่ลอดช่อง คนเบาๆจนกระทั่งลอดช่องกระจายตัว เทใส่ชาม แปะถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบนพักไว้ก่อน นำขนมปังแพมาวันนี้ป้าทำกินเองนะคะ เลยซื้อป้ายเหลืองมา ตัดขนมปังแพออกมาเป็นชิ้น ทาเนยบนผิวขนมปังหนึ่งด้าน ป้าใช้เนยจืดนะคะ วางขนมปังด้านที่มีเนยลงบนเตา ทาเนยที่ผิวขนมปังอีกหนึ่งฝั่ง ให้ความร้อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ขนมปังสีที่ต้องการ ใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านโลด ใครไม่มีเตาย่างจะนาบกับกระทะก้นแบนแบบนี้ก็ได้ นำขนมปังที่ปิ้งหรือย่างแล้วมาเจาะรู อยากใส่ไส้เยอะก็ทำรูกว้างๆ อยากใส่ไส้น้อยก็ทำรูแคบๆนะคะ ตักไส้ใส่ลงไป ต้นทุนวัตถุดิบตามนี้นะคะ ถ้าจะใส่ขนม 1 ชิ้น ป้าใช้กล่องเบอร์ TL37 นะ ขายชิ้นละ 12-15 บาท หรือแล้วแต่กำไรที่พอใจ แต่ว่าราคาขายเนี่ยมันขึ้นกับขนาดขนมปัง ขึ้นกับปริมาณไส้ที่ใส่ ยังไงต้องคิดและคำนวณต้นทุนเองด้วยนะ